อ่านฉลาก GDA อย่างมือโปร ฉลาก GDA หรือฉลากหวานมันเค็ม ที่แสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ซึ่งอยู่หน้าบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่ม มีวิธีอ่านฉลากง่ายๆ โดยแบ่งเป็น 3 ส่วนหลัก ส่วนที่ 1 การแจ้งว่าฉลากนี้บอกคุณค่าทางโภชนาการต่อหน่วยบรรจุภัณฑ์ หรือต่อ 1 ซอง 1 ถุง ส่วนที่ 2 จำนวนครั้งที่ควรแบ่งกินให้เหมาะสม เช่น 1 ซองนี้ควรกินกี่ครั้ง ส่วนที่ 3 ข้อมูลโภชนาการ ซึ่งจะบอกค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม แต่สำหรับการเลือกซื้อแบบง่ายๆนะคะ ก็จะใช้วิธีการเปรียบเทียบ 2 ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการซื้อ 2 อย่าง หากผลิตภัณฑ์มีค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ต่ำกว่าก็เลือกผลิตภัณฑ์นั้น หากมีปัญหาสุขภาพเฉพาะ เช่น ผู้ป่วยโรคเบาหวาน อาจดูปริมาณน้ำตาลเป็นหลัก ผลิตภัณฑ์ชนิดไหนน้ำตาลต่ำกว่าก็เลือกอันนั้นค่ะ และผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง ก็อาจจะดูที่โซเดียมเป็นหลัก ผลิตภัณฑ์ชนิดไหนโซเดียมต่ำกว่าก็เลือกอันนั้น วิธีการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ลดปริมาณหวานมันเค็มง่ายที่สุดคือ เลือกจากสัญลักษณ์ทางเลือกสุขภาพ กรมอนามัยส่งเสริมให้คนไทยสุขภาพดี